อ้าว
นี่มากินขนมหวานกัน อ่ะ อืมอร่อย
กินไปเลย เอา อันละกี่บาทนะ
ยี่สิบ
เหรอ ยี่สิบ เรื่องเลยจ้า กล่อง เอากล่องเดียวเนาะ เลือกเลยจ้า กี่บาท ถุงละเท้าครับ อร่อยไหม
อร่อย
คนเยอะเลยตลาดนัดวันนี้ มันมีหน้าอะไรมั่ง อันนี้หน้าอะไร
หน้าหมีอันเนี้ยแต่กินไปแล้ว
โอ้โหเต็มหน้าเลย หน้าอะไรเนี่ย
โดเรมอน
โดเรมอน ใช่เหรอโดเรมอน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย